สวัสดีค่ะ ช่องปูเป้พารวยมาแล้วนะคะ วันนี้เป้ก็มีเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ คำเตือนคลิปนี้เป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนให้ทุกคน เล่นการพนันทุกรูปแบบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ สวัสดี FC เก่าและ FC ใหม่นะคะ สวัสดีทุกคนที่เปิดมาเจอคลิปเป้ครั้งแรกนะคะ ก็วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีนะคะ เนาะขอแสดงความยินดีกับ FC นะคะ วันนี้หวยเราเข้าปกติ ทั้งบนทั้งล่างนะคะเนาะก็มาตัวเจาะเนาะ0306เนาะก็ขอแสดงความยินดี กับ FC ที่ถูกหวยด้วยนะคะเนาะเฮงๆปังๆนะคะ รับเงินทุกคนนะคะ ก็มาลุ้นพรุ่งนี้นะคะ ไปต่อไปต่อไปต่อเราจะมาไปต่อกันนะคะ มาดูนะคะพรุ่งนี้ โอเค พรุ่งนี้สายวิ่งสายลูด วิ่ง9ลูด9นะคะพรุ่งนี้เป้ชอบ9เนาะลองคือ8นะคะเนาะลองคือ8นะคะ มาดูตัวเจาะของเรา91 95 98 81 85 88 71 75 78นะคะ เอามาดู3ตัวนะคะ191วันนี้พรุ่งนี้เป้ชอบ2หางเนาะเป้ชอบ91กับ95 495นะคะ288นะคะ กันเบิ้ลด้วยนะคะพรุ่งนี้น่าจะมีเบิ้ลนะเป้ว่าเนาะ ก็ให้เบิ้ลไว้นะคะเนาะติดเบิ้ลไว้8899นะคะติดไว้นะคะเนาะ วีน 495 2817นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเล่นอย่างมีสตินะคะ เอาพอประมาณตนเนาะ พอหอมปากหอมคอนะคะ พอได้ค่ากับข้าวนะคะ ก็เป็นแค่แนวทางเนาะ เป็นแค่แนวทางให้ทุกคนพิจารณาด้วยนะคะ ก็เป้ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่มาดูคลิปเป้นะคะ ก็ถ้าใคร ทิ้งข้อความไว้ใต้คลิปก็ได้นะคะ เป้ก็ไปอ่านทุกข้อความนะคะเนาะ พรุ่งนี้เย็นก็ขอให้เป็นวันโชคดีของ FC ทุกคนนะคะ พรุ่งนี้เย็นขอให้ปังปังปังนะคะ สวัสดีค่ะ